แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่ารายการที่ถ่ายทำภายใต้มาตรการของ Universal Prevention ครับ
และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 อย่างเคร่งครัดค่ะ
พวกเราทำการถอดแมสตอนอยู่ในรายการจบรายการใส่แมสตามปกติและทีมงานทุกท่านใส่แมสทุกคนเลยครับ
และพวกเราทุกคนนะคะได้ตรวจ ATK ผลเป็นผ่านเรียบร้อยกันทุกคนค่ะ
วันนี้คุณแพมมีอะไรมาแจกไปชมกันเลยครับ
วันนี้รอแจกของรางวัลเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นเครื่องทำน้ำแข็งค่ะ ใครอยากได้ ใครอยากลุ้นของรางวัลนะคะ ง่ายๆค่ะ สแกน QR Code ตรงนี้ส่งชื่อนามสกุลมาได้เลย ส่วนไทยแซ่บในวันนี้นะคะ ถ้าพูดถึงไดฟุกุจะต้องนึกถึงสตรอเบอรี่เป็นลูกๆด้านใน แต่วันนี้จะพาไปชิมไดฟูกุกล้วยช็อกโกแลต โอ้โห จะเป็นแบบไหนนะคะ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไทยแซ่บ
ใครที่ชื่นชอบขนมไดฟุกุต้องมาลองที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้าน The Early Bake ไดฟุกุนุ่มๆ ปั้นสดใหม่ทุกวัน ชิ้นใหญ่ แป้งบาง ไส้แน่น ทานแล้วอร่อยฟินแบบเต็มปากเต็มคำ จุดเด่นอยู่ที่เมนูไดฟูกุกล้วยช็อกโก ที่เลือกใช้กล้วยไซส์ยักษ์ ได้รสชาติกล้วยเต็มๆคำ และเมนูไดฟูกุสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ หรือจะสั่งทำเป็นไดฟูกุเค้กขนาดครึ่งปอนด์ส่งให้คนสำคัญในวันพิเศษ ยังมีไดฟูกุองุ่น ที่ทางร้านเลือกใช้องุ่นชายมัสแคทแบบเกรดพรีเมียม ให้รสชาติกรอบและหวานฉ่ำ นอกจากนี้ยังมีให้เลือกทานอีกหลายเมนู จะมีเมนูไหนบ้าง ไปชมพร้อมกันในรายการเลยค่ะ
วันนี้เราอยู่กับคุณเบสค่ะ เจ้าของร้าน The Early Bake ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับคุณเบสครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นถามเลยว่าเอกลักษณ์ไดฟูกุร้านเราคืออะไรครับ
ครับ ก็สำหรับร้านเราเนี่ยตัวอย่างไดฟุกุสตรอเบอรี่นะครับเราจะใช้เป็นเป็นตัวสตรอเบอรี่นำเข้าจากออสเตรเลีย
อื
อ๋อ
ม
ใช่ครับผม
ทำไมเราเลือกจากออสเตรเลียล่ะคะ
อืม
จริงๆเราจะใช้เป็นไดฟุกุที่ตามฤดูกาล
อ
ครับ
ใช่ครับผม
๋อช่วงไหนอร่อยก็เอาจากที่นั่นเนอะ
ใช่ครับช่วงนี้จะเป็นของออสเตรเลีย
อ
ใช่ครั
อ๋อ
ืม
บผม
แสดงว่าก็เป็นวัตถุดิบนำเข้า
ใช่ครับผม
และเรื่องของตัวแป้งล่ะครับแล้วก็ตัวเรื่องของไส้ของเขา
สำหรับตัวแป้งเนี่ยของร้านเราเนี่ยก็คือจะสามารถแช่เย็นได้นะครับผมจะไม่แข็ง
หึ
อ๋อเหรอ
ฮะแช่ตู้เย็นแต่ว่าเนื้อจะไม่แข็ง
ใช่ จะใช่จะคงความนุ่มไว้
เอ้ย
ใช่
อยู่ที่อุณหภูมิด้วยป่ะฮะอันนี้เกี่ยวไหมหรือไม่เกี่ยว
ต่อให้แช่ เอ
เฉพาะแค่แป้งของเราเท่านั้น
อ ใช่จะก็ถ้ามันเย็นเกินมันก็จะอาจจะแข็งแต่ว่าไม่ได้แข็งมากจนถึงขนาดที่ว่าแบบ
อ่า กัดไม่เข้า
อ๋
ใช่ครับผมประมาณนั้น
โอ้นะ
อก็คือสามารถเก็บในตู้เย็นได้เอาออกมาก็ยังอร่อยอยู่
ใช่ ใช่ครับผม
ดังนั้นนะเริ่มให้เราหน่อยได้ไหมครับไดฟูกุสตรอเบอรี่ก่อน
สตรอเบอรี่
เออ
ก็อย่างตัวไดฟูกุสตรอเบอรี่นะครับผมก็ของเราเนี่ยจะมี3ไส้ด้วยกัน
ครับ
จะเป็น ชาเขียวถั่วแดง
อืม
อ๋อ
แล้วก็ที่แนะนำเลยเนี่ยจะเป็น ตัวช็อกโกแลตนะครับผมเพราะว่าตัวช็อกโกแลตของเราเนี่ยจะเป็นสูตร
อ๋อ
Homemade
อ้อ
เออ
เป็นสูตรที่เป็นของทางร้านเลย
ก็คือ
ก็คือ
อ๋อ
ทำเองเลยคิดค้นเองเนาะ
ทำเองใช่ ใช่ครับผม
อ
โอ้โฮือย่างงี้นี่ทำโอ้ยากไหมครับผมอยากทราบนิดหนึ่ง
ม
ก็ค่อนข้างยากตอนกว่าจะได้เป็นสูตรนี้มาครับก็ลองผิด
อืม
อืม
ลองถูกลองผสมนู่นนี่นั่นลงมาจนเป็นลงตัวเป็นตัวนี้ครับผม
อา
แต่สังเกตเห็นนะไซซ์สตรอเบอรี่เขาอะก็มีตั้งแต่แบบมีให้เลือก
อืม
ใช่ครับผม
ขนาดไหนก็ได้ตั้งแต่เล็กไปจนแบบโอ้โฮใหญ่บึ้มเลยก็มี
เดี๋ยวนะไอ้ใหญ่สุดนี่คือฉีดสเตียรอยด์เปล่าอันนี้ <laughs> ไม่เกี่ยวนะ
<chuckles> ไม่
ใหญ่
เป็นพันธุ์
เกี่ยวครับ
มาก
ของเขานะ
ใช่ครับเป็นพันธุ์ของ
<chuckles>
มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เขาครับ
อาโอเคอันนี้คือสตรอเบอรี่ก่อนเนาะ
อ้อ อะ
ใช่ครับผม
นะครับถัดมาอันนี้เป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยเป็นไดฟุกุไส้กล้วย
<chuckles> เป็นไดฟูกุกล้วย ใช่ครับผม
เออเป็นยังไงครับนี้
ก็คือเราเนี่ยพยายามจะสร้างความแตกต่างจากร้านอื่นเพราะว่า
อ
อืม
อย่างตัวไดฟูกุสตรอเบอรี่เนี่ยมันค่อนข้างหากินง่าย
ืม ใช
อ่า
ใช่เราก็เลยลองเอาเป็นกล้วยกล้วยที่เป็นผลไม้ที่เป็นของไทยด้วย
ต้องเลือกไหมคะว่ากล้วยหอมกล้วยน้ำว้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เลือกครับของเราจะเป็นกล้วยหอมทอง
อ๋อมันก็จะ
ใช่แล้ว
อ๋อ
หอมด้วยเนาะ
ใช่ครับผม
อืม
ก็คือจะใช้เป็นไซซ์คัดพิเศษ
ค่ะ
ลูกมันก็จะใหญ่ ใช่ครับผม
อ๋อ เราสังเกตเห็นนี่คือเราก็จะมีแบบว่าเป็นช็อกโกแลตอะเดี๋ยวป๊อปปี้จะชิมแหมจิ้มดีๆค่ะคุณ
นะครับ เดี๋ยว ขอโทษนะฮะ
อุ๊ยดูสิคะความหนึบเนาะความนุ่มของตัวไดฟูกุเขาอะ
ดูนะครับ
สังเกตเห็นคือมันข้างนอกอะไม่ได้เป็นแป้งขาวๆข้างนอกนี่มีเหมือนโรยเป็นผงช็อกโกแลตหรือยังไงคะ
ครับ ใช่ครับจะคลุกเป็นผงโกโก้ครับผมใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นคนที่ชอบกล้วยชอบช็อกโกแลตชอบไดฟูกุโอ้โฮอันนี้เลย
ช็อกโกแลต ใช่ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลยครับ
เป็นไงคะ
อุ๊ยผมใช้คำว่านี่ก็คือครั้งแรกในชีวิตผมเช่นเดียวกัน คุณไดฟูกุเขานุ่มมากแป้งเขานุ่มนะด้วยบวก
อ้อ
ใช่
ความเย็นสดชื่นกล้วยของเขาหอมมากแล้วก็มีเขาเรียกว่าน้ำรอบๆของกล้วยที่เขาเรียกว่าอะไรอะ แยมเหรอฮะครีมหรืออะไรอะ
ช็อกโกแลตใช่ไหม
ช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลต
อา
คุณเขากวนมาดีมาก
ใช่ครับ
เออ
รสชาติมันจะไม่หวานแบบใส่น้ำตาลอะเป็นหวานหอมของกล้วย
ใช่
อื
อร่อย
ม
อร่อยมาก
อ๋อ
อืม
นอกจากแบบนี้แล้วยังแอบเห็นมีสีขาวๆอันนี้
ใช่ครับก็ตัวกล้วยเนี่ยเราจะมี2ไส้อย่างแรกที่ชิมไปเนี่ยจะเป็นตัวไส้ช็อกโกแลต
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นไส้นมฮอกไกโดใช่
ไส้นมอา
อืม
และที่เห็นตอนนี้เลยเมื่อกี้ในกล้องอันนี้เป็นอะไรคะข้างใน
ครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นไดฟุกุองุ่นครับผม
เออ
อ๋อ
ใช่ก็คือข้างในเนี่ยเราจะใช้เป็นองุ่นเป็นองุ่นนำเข้าเหมือนกันครับผมจะเป็น
ครับ เป็นองุ่นอะไรฮะตอนนี้
เป็นไซมัสคัสของญี่ปุ่นครับผม
ลูก
อ๋อ
ใช่ครับ
ใหญ่เลยแล้วมันมีไส้มีซอสอะไรตรงนั้นด้วยไหมคะ
ใช่จะลายเม็ด สำหรับตัวนี้เนี่ยจริงๆจะมี4ไส้ด้วยกันนะครับผมมีช็อกโกแลตไส้นมชาเขียวแล้วก็ถั่วขาวแต่ที่เราเอามาเนี่ยเป็นชาเขียวเป็นตัวที่ขายดีที่สุดครับผม
อ๋อเลือกได้
อ่ะผมไม่เชื่อนะฮะว่าขายดีแล้วจะอร่อยหรือเปล่าเนี่ยผมต้องพิสูจน์นะฮะนี่ครับ
ครับ
แหม
ดูไส้ด้านในของเขานะครับว่า
เป็นคนเชื่อคนยากเหลือเกิน
ใช่ฮะเป็นลูกๆเลยนะองุ่นไซมัสคัตนะครับ
นี่เดี๋ยวให้ป๊อปปี้ชิมโอ้แต่เราเลือกมาเนาะเพราะฉะนั้นวัตถุดิบอะไรมันก็ดีตั้งแต่แรกอยู่
อื้อหือ
ใช่ครับ
แล้วเนาะ ดีไหมคุณป๊อปปี้
อืม ดีมากคุณองุ่นของเขาอะมันแตกต่างกับกล้วยนะ
อืม
องุ่นกินแล้วสดชื่นกว่ามันจะมี
อืม
ใช่มันจะ
ความเปรี้ยวผสมเข้าไป
มีความฉ่ำ
แต่ด้วยความที่มีชาเขียวตัดด้วยความหวานนิดๆกินแล้วความนุ่มของแป้งอร่อยมาก
อืม โอ้โฮ
อร่อยคนละแบบ
อา
ใช้คำนี้ดีกว่าอร่อยมากจริงๆครับ
ใช่
ปกติเราจะเห็นเป็นแบบลูกๆอย่างงี้แต่ว่าแอบเห็นนิดหนึ่งข้างๆมันมีเป็นไดฟูกุเป็นรูปเค้กด้วยเหรอคะ
อืม
ใช่ครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยเราจะมาทำให้ สำหรับลูกค้าที่อยากจะให้เป็นของขวัญพิเศษ
อ๋
อืมวัน
หรือเป็นวัน
อ
เกิด
เกิดอะไรประมาณนี้ครับผมก็คือตัวข้างในเนี่ยอย่างตัวเค้กเนี่ยเราจะใช้สตรอเบอรี่ประมาณ6-7ลูก
ครับผม
โอ
โอ้โฮ
ข้างใน
้
ก็ไม่ได้ให้แบบกั๊กๆนะให้เยอะๆเลย
ใช่ครับผม
น่ากินมาก
เออ
แล้วก็ตัวไส้ข้างนอกเนี่ยตัวเค้กเนี่ยจะเลือกได้แค่ชาเขียวกับถั่วแดงครับผม
อ
อ๋อ
จะมี 2ไส้
า
ก็เลือกสองไส้ได้ถัดมา
ใช่
อืม
Banoffee
ครับ
เป็นยังไงครับตัวนี้
อืม
ก็ตัวบานอฟฟี่เนี่ยก็จะเป็นเมนูที่ทุกคนจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับแต่ว่าตัวของเราเนี่ย ตัวคาราเมลที่ใช้ในเมนูนี้เนี่ยจะเป็นสูตร Homemade เหมือนกันก็คือเราจะทำขึ้นมาเอง
อืม
อ๋
ครับ
ใช่ครับ
อ
รสชาติก็จะแตกต่างจากที่อื่นครับผม
โอ้โฮ
เนาะโอ้โฮ
นี่น่าทานมากนะครับแล้วถัดมา
ใช่ครับ
ข้างๆกัน
ข้างๆนะครับอันนี้ก็เป็นอันนี้คือสตรอเบอร์รี่ชีสเค้กเหรอครับหรืออะไรครับ
ใช่ เป็นสตรอเบอรี่ครีมพายครับผม
อ๋อครีมพายเหรอ
ใช่
อ๋อ
มันเป็นยังไงครับส่วนผสมข้างใน
ครับผม ก็คือข้างล่างเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวแครกเกอร์บดนะครับผม
ครับ
เหมือนเป็น crumble ให้ข้างล่างเนาะเออ
ครับแล้วก็จะมีเป็นใส่เป็นตัวสตรอเบอรี่สดลงไปด้วย แล้วก็จะมีเป็นราดแยมสตรอเบอรี่ก็ตัวแยมสตรอเบอรี่เนี่ยก็จะเป็นสูตรทางร้านเหมือนกัน
อืม
อ
ครับ
ทำเองเหมือนกันครับผม
า
เออนะต่อมาเลยครับนี่เป็นเครื่องดื่มบ้างได้ไหมครับอันนี้
อุ๊ยอันนี้ น่ากินมากเลย
อุ๊ยยังไงครับตัวนี้บอกเราหน่อย
ตัวนี้ก็จะเป็นนมสตรอเบอรี่ครับผมก็ตัวแยมเนี่ยจะใช้เป็นตัวเดียวกับที่ใช้ในสตรอเบอรี่ครีมพายครับผม
อ๋อ
อืม
แล้วก็
อืม
เราจะใช้เป็นนมสด
ครับ
นมวัว ใช่ครับแล้วก็
โอ้ เวลาทานต้องเขย่าไหมครับหรือยังไงครับหรือว่าสามารถปักหลอดไปแล้วก็
เอ่อ <chuckles> ต้องเขย่าครับผมให้เนื้อมันเข้ากัน
เขย่าหรือคนอย่างงี้ก็ได้ค่ะแล้วก็เวลา
ได้ครับ <chuckles>
อืม
ทานก็ทำแบบนี้
<chuckles>
<laughs> ชอบการทานให้ดูซึ่งคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วทานยังไงนะฮะ
อืม
<chuckles> ครับ
แต่สิ่งที่คุณผู้ชมยังไม่รู้คือรสชาตินั่นแหละสิครับเดี๋ยวให้พี่ฝนบอกเราหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างฮะอันนี้
อื ม อืม นมแบบเข้มข้นและมีความหวานเบาๆของสตรอเบอรี่สดชื่นค่ะคุณผู้ชม
อืม อื้อฮื
ใช่ครับ
ถูกใจสิ่งนี้
อ ถูกใจมากๆอันนี้เป็นเครื่องดื่มตัด
<chuckles>
อืม
ออกมาครับอันนี้เป็นขนมปัง
ใช่
หน้าอะไรครับอันนี้
ตัวนี้จะเป็นปังกรอบเนยหนึบนะครับผมก็คือ เราจะใช้เป็นขนมปังบางกรอบ
อืม
แล้วก็จะทาหน้าด้วยเนย
แต่
เป็นไส้
อืม
ผมแปลกใจว่าทำไมเนยไม่ละลายไปกับขนมปังล่ะครับทำไมมันถึงได้จับตัวเป็นอย่างนั้นได้ไง
ก็คือเราจะใช้เป็นเนยแท้แล้วก็จะมีส่วนผสมที่เป็นของทางร้านอีก
อืม ครับ
ใช่ผสมกันแล้วทีนี้เราก็เอาไปอบ
เอาไปโอบอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
อ
อ๋อืเนยก็ยังเห็นเป็นก้อนแบบนี้ซึ่ง
ม
ใช่ครับ
จะสะใจไปอีกแบบหนึ่ง
อื้อ
ใช่ครับ
พี่ฝนทานแล้วด้วยอื้อฮือใหญ่เลยยังไง
ฮือ อื้อฮือ อืมอร่อย มีเนยแบบได้เนยเต็มๆอ่ะมันไม่เหมือนเรา
เออ
ใช่
ทานเนยเองมันจะบางๆอันนี้เนยมันจะหนึบๆหน่อยอร่อยดี
texture มันจะหนึบ
สุดยอดมากบอกเราหน่อยสุดท้ายนี้ครับร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับหรือโทรสั่งยังไงได้บ้าง
อืม
ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับก็สั่งซื้อได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับผมจะเป็นเฟซบุ๊ก
ครับ
IG ทาง LINE
อืมหรือเบอร์โทร
ที่ขึ้นบนหน้าจอแบบนี้
ใช่ครับที่ขึ้นบนหน้าจอเลยครับ
ก็ได้เนาะ
นะครับก็
อืม
โอเคครับ
ถือว่าจัดกันได้เยอะครับอร่อยมากๆขอบคุณมากๆครับคุณเบส
โอเคครับขอบคุณมาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ช่วงหน้าในช่วงของช่วยกันแซ่บครับจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารทะเลที่คลองโคนครับ
ค่ะแล้วก็ไปเดินถนนคนเดินริมโขงที่นครพนมกันค่ะ
ต่อด้วยการไปพิชิตยอดเขาล้อมหมวกที่ประจวบฮะ
และปิดท้ายด้วยการไปจิบชาอาสามที่จังหวัดตรังพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับผม
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บมาแล้วค่ะ ใครที่อยู่จังหวัดสมุทรสงครามหรือว่าได้แวะเที่ยวที่นั่นบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะ ถ้าอยากกินซีฟู้ดต้องมาร้านนี้เลย ร้านเผือกซีฟู้ดค่ะ
อื้อฮือ
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาว่าเป็น feel ร้านลับ
อืม
ร้านลับอะอย่างที่เรารู้กันดีนะคะ ก็คือโต๊ะจะน้อยมี
ค่ะ
5 ซุ้มเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าอยากมาร้านนี้บอกเลยว่าต้องโทร
อ๋อ จองอืม
จอง เพราะดูสิคะ ของเขาแบบน่ากินมากแล้วซีฟู้ดเขาสดจริงๆเขาบอกว่าจานใหญ่ไม่ห่วงเครื่องไม่ห่วงวัตถุดิบและที่สำคัญราคาไม่แพงเลยพี่ฝน
อืม นี่อะดีตรงเนี้ยราคาไม่แพงแต่ว่าสด
เนี่ย จริงมันสดแล้วดูสิคะข้างหน้า กุ้งค่ะกุ้งแม่น้ำ
โอ้โฮ
น่ากินมากกินกับข้าวสวยร้อนๆเขา
อืม
ขายเป็นจานแบบนี้หรือจะสั่งเป็นตัวๆก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วสำหรับใครที่ชอบกินยำมียำไข่ค่ะสามสหายค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะมีตั้งแต่ปลาเป็นไข่ปลาริวกิว ไข่ปูไข่แมงดาทะเลก็มีคลุกเคล้ากันไปกับเครื่องยำรสชาติจัดจ้านค่ะ
โอ้โฮ
หรือจะเป็นปูนี่เมนูโปรดของพี่ใช่ไหม
อืม ใช่โปรดทุกอย่างเลยบนโต๊ะเนี้ย <chuckles>
โปรดทุกอย่างเลยงั้นก็ต้องไปจังหวัดสมุทรสงครามแล้วนะ
ค่ะ
นี่กลับมาที่ยำไข่สามสหายของเรา
โอ้โฮ
น่ากินมากเลยอ่ะพี่ฝนไข่
จริง
บอกเลยว่ากินไปปุ๊บไข่แตกในปากกันเลยอ่ะกินแบบนี้
อ๋อไข่ปลาริวกิวอะไรอย่างงี้
นี่อันนี้จะเป็นกุ้งเสือ กุ้งลายเสือ
อ๋อ อ๋อมาผัดใช่ไหม
ผัดพริก
อา
แล้วก็มีเป็นแบบหอยอะไรแบบนี้บอกเลยว่าใครมาคุ้มค่ามากเพราะโปรโมชั่นวันนี้ถ้าใครไปกินที่ร้านแล้วบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่ารับไปเลยค่ะหอยตรงนี้จานเบลเลอร์เลยเป็นหอยตลับผัดโหระพาจานใหญ่ฟรีๆนะคะต่อ1 โต๊ะใครอยากกินต้องรีบไปเลยนะคะสนใจโทรมาเลยค่ะ
โอ้ โอ้ ไปค่ะ
0985095623 ค่ะหมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บแล้วไปชมไทยซ่ากันต่อเลยค่ะ
ไทยซ่า
เปิดจุดเช็คอินแห่งใหม่สุดว้าว เมื่อมาเยือนนครพนม มาเดินเล่นกินลมชมวิวริมน้ำโขงกันที่ถนนคนเดินอันซีนนครพนม ตั้งอยู่บริเวณชั้นใต้ดินริมเขื่อนป้องกันตลิ่งแม่น้ำโขงใกล้กับลานพญาศรีสัตนคราช องค์พญานาคทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ถนนคนเดินแห่งนี้เป็นแหล่งพักผ่อนสุดชิลที่เต็มไปด้วยคาเฟ่ ร้านอาหาร ร้านค้า ให้คุณสั่งของอร่อยมานั่งรับประทานกันอย่างฟินๆ ไปกับบรรยากาศความสวยงามของแม่น้ำโขงแบบใกล้ชิด ที่นี่เปิดให้เดินชิมเดินช็อปกันทุกวัน ตามมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ส่วนใครที่ชอบปีนเขาไปพร้อมกับชมทะเลสวยๆ ไปกันค่ะที่เขาล้อมหมวก ตั้งอยู่ในพื้นที่กองบิน 5 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สถานที่ท่องเที่ยวสุด unseen ที่เปิดรอบพิเศษ ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปพิชิตยอดเขาล้อมหมวก ที่ความสูงกว่า 900 ฟุตจากระดับน้ำทะเล ตลอดเส้นทางสู่ยอดเขาระยะทางประมาณ 700 เมตร นักท่องเที่ยวต้องเดินแบบขั้นบันไดไปตามแนวเขากว่า 400 ขั้น ปีนไต่ไปตามโขดหิน ไล่ระดับความชันตั้งแต่ 45-90 องศา โดยจุดชมวิวบนยอดเขา คุณสามารถมองเห็นความสวยงามของท้องทะเลทั้ง 3 อ่าว อย่างอ่าวมะนาว อ่าวประจวบ และอ่าวน้อยแบบ 360 องศา ใครสนใจอยากพิชิตยอดเขาล้อมหมวก ตามไปกันได้นะคะ ไปกันต่อที่จังหวัดตรัง เอาใจคนรักชา พาไปชิมชารสชาติอร่อย กันที่ร้านชัมบาลาเบลนคาเฟ่ ตั้งอยู่ในซอยวิเศษกุล 3 เขตเทศบาลนครตรัง ผู้ผลิตและจำหน่ายชาเต็มใบในรูปแบบชาพรีเมียม ชาสูตรผสมและชาต้นตำรับของเมืองตรัง ที่ทางร้านปลูกเอง ปรุงเอง ไม่แต่งสี ไม่แต่งกลิ่น โดยทางร้านจะเลือกนำชาอัสสัม ชาดำสุดคลาสสิก มาพัฒนาต่อยอดเป็นชาสูตรผสมถึง 17 สูตร แนะนำชาสูตรพิเศษ 2 รสชาติ คือชาโกโก้มิ้นท์และชามิจิโกะ ใบชาเขียวที่คั่วกับข้าวเบายอดม่วง ข้าวพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดตรัง แต่ยังไม่หมดแค่นี้ยังมีชัมบาลาคาเฟ่เซตชา 5 สูตร ที่บรรจุในซองมาอย่างสวยงาม ใครสนใจเดินทางไปชิมที่ร้าน หรือสั่งซื้อมาชิมที่บ้านก็ได้เช่นกัน ตามไปอุดหนุนกันเลยจ้า
เอาละครับเมื่อเที่ยวกันหนำใจแล้วนะฮะกลับมาช่วงของแจกของรางวัลต่อเลยเอาละ
มาเลย
วันนี้นะครับ ผู้โชคดีคือ
ผู้โชค คุณนภาพรค่ะ
นี่นะครับผมเอาละวิธีการร่วมสนุกง่ายมากๆครับเพียงแค่สแกน QR code นะครับส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยครับ
อืม
ถือว่าง่ายมากๆนะฮะเพราะว่าส่งรายชื่อมารายชื่อก็อยู่กับเรา1เดือนแบบนี้
อืม ใช่ ส่งแค่เดือนละ1ครั้งเท่านั้นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวก็รอลุ้นทุกวันเลย
ใช่ จริงครับเพราะว่าหลายๆท่านนะฮะเสียใจแทนจริงๆไม่รับสายแต่รับแล้วอันนี้รับแล้วด้วย
สวัสดีค่ะคุณนภาพรโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
พี่นภาพรอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่ลพบุรีค่ะ
เอ้ยบ้านเกิดผมเลย
ลพบุรีนี่
ค่ะ
บ้านเกิดที่มีลิงเยอะๆป๊อปปี้ก็อยู่ที่นั่นนะคะ
ใช่ ฮะ
อ๋อ
<laughs> ขำ
ไม่ใช่
ขำเลยแสดงว่าคิดเหมือนกันวันนี้โทรมาหาแจกรางวัลค่ะพี่วันนี้รับไปเลยเครื่องทำน้ำแข็งจากสมาร์ทโฮ
<laughs> เย
ม
อ๋อค่ะ
้
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะพี่
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับผมนะจบจากรายการเราไปอย่าลืมติดตามนะครับข่าวสามสีนะครับแล้วก็ละครบ่ายครับจำเลยรักรวมถึงละครเย็นอ้ายข่อยหักเจ้า
ค่ะและก็คืนนี้นะคะพูดแม่น้ำโขงค่ะ
วันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วครับ
วันนี้พวกเราแซ่บพาซาสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า